อันนี้วะตะปูใสๆ นั่นแหละ เอาลอง ที่ว่าเอาตัวยาวมาอีกเลย แขนยาวมา
เอา
ตัวนี้เอาติดปาดเอาวะ นี่เนี่ย
โอ้ยพอกับประกบเลยแล้ว เออให้มันซื่อซ้ำนั่นอีกไปอีก มันสิกินขา
แม่มันคือพอดีครับจังหวะที่นี่ อุ้ย งามครับ เอาใส่ บ่ต้องยิงกันนะดอกยิงธรรมดาเออ โอ้ย หวาน ครับนี่เนาะ อุปกรณ์เก็บมาจากเทปอย่างเดียววัสดุเหลือใส่
คือบ่ตอก ปลายตะปูทิ่มเลยวะ มันสิเกี่ยวตาเจ้าเลย
มาเฮ็ดของมานี่
คืออยู่
เฮ็ดของ
โอ้ งามครับงามครับงามแน่ ตามลอง ตามลองเลย
เฮ็ดแบบโบราณเลยตัวนี้
เอ๊ะ เอาได้สร้างมาดิ
ห่วยสร้างแท้มาเองเนาะ
สบาย ตะปูเกี่ยวเก็บมาจาก สร้างไอ้โรงแรมเอเชียเฮ็ดเฮียก็เก็บไปเข้าเส้นทางเสด็จกัน ห่วยคือสะเต็มอยู่เด้อเก็บเทื่อละน้อยเก็บเทื่อละ เขาเจ้าเฮ็ดตึกทั้งสูงเนาะมันหลวงเนาะ
เอิ้นใส่ได้ตลอดเวลา สร้างผู้นี้เอิ้นใส่ได้ตลอดเวลา
วาย บ่มีเปลี่ยนเงินครับ เอาเราดูแลเพื่อน
เราดูแลเพื่อนเพื่อนดูแลเรา
ดูแลกันไป ก็ได้ให้ลูกให้เต้าได้กินนี่ละข้าวน้ำตามปลาไป นี่พอดีเลย
แม่มาพอดีคักแน่
โอ้ย เอาหูไหมหูไหม บอดออกไหมเลย นี่เขาว่าอยากเป็นทั้งเทิงก็ได้ลงล่างก็ได้ เนี่ย วัสดุเหลือใช้ที่ได้มาจากกรุงเทพไอ้ๆแล้วให้มันขาดมันยังคนจะให้มา แนวคนมองเห็นว่าวัตถุดิบมีหยังเฮ็ดได้หมดพี่น้องเอ้ย
เพื่อนก็เป็นสร้างอีกก็เลย
พอดีครับ มีแต่แนวแต่งให้หรือว่า ต่อ
บ่ต้องตัดเลยเนาะ
ทุบ เอ้ย พอดีเปิดเอาย่อง
หักปันแตงแพงปันหน่วยตาเลย
พอดีครับ
เราค่ะ
เอา
แม่แม่จริงๆแล้วถ้าพ่อทำแบบนั้นนะเอาเหล็กเนี่ยขึ้นไป ว่างทั้งหมด
ไม่มีอะไรจะวางแล้วมีแค่นั้น ไม่เกิดแล้ว
มาพี่น้อง
เอาเรียนสร้างใกล้ๆด้วย
เนี่ย เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเราผมไปไหน แม่นเราคือห้องนอนนี่พี่น้องว่านี่ ติดแอร์ โอ้ยนี่แหละครับเฮ็ดได้เนาะคุณเขาคุณน้ำเนาะ เพิ่นได้อยู่ดีๆนี่ครับนี่ คุณยายบ่ต้องตากแห้งนะครับเด้อเพราะว่าผมจะมาเทเลยผมมีเหล้าเขาใส่แล้วนี่เห็นบ่นี่ อ๋องามบ่พี่น้อง กลับมาใจเย็นเพื่อนใจเย็น อย่าฝืนมันหลายคน ค่อยๆ นี่ ประทำแล้วก็มาซองเมืองเอ้ยหยังดอกเล่าตีอย่างเดียว มาค่อยถ้าตี ตีหน้าตีหลังตีว่าหาบมีสองตาไป
บ้องเบิ่งเดี๋ยวบ้องเขาพันปีแล้ว
เบิ่งเขาปีแล้วยังบ่ทันกินบ่ทันหมดเด้อพี่น้องเนี่ยเบิ่งเนี่ย ของทางพี่นี่ที่ใส่เขาไหมพี่ทางพี่ เนี่ยมื้ออื่นก็สิไปแล้วเดินทางไปสีเขาแล้วครับไปนวดเขาแล้ว เตรียมพร้อมนะครับ อุปกรณ์พร้อมพุ่นพี่น้อง กระป๋อน้อยครับ บรรทุกได้2 ตัน นะครับลูกเต้ามาพร้อมหมดแล้วมื้ออื่นอพยพไปสีเขาบ้านยายครับ โอ้มันไปสีไปนวดนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวสิพาเพื่อนไป เฮ็ดนี่แล้วไปพักผ่อนอยู่สวนกินหยังแซ่บๆเพราะว่าเครื่องดื่มหยังมันอยู่หุ่นหมดแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปสวนนะครับเด้อปั๊บ จบไป มาทานวะ